กินเลี้ยงฉลองกันนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ พบกับช่างเอส official
เออ มันแอลกอฮอล์งานนี้งานนี้ไม่แอลกอฮอล์
พร้อม
เออ
มื้อนี้มีงาน
หนึ่ง หมดเวลา
หมดเวลาคุณพี่คำแรกเข้าโป่ง
มาแค่ มาแค่
วันนี้มีงาน
คำที่สองคือ
ฉันชอบฉันชอบมากที่ที่เขาชอบกินตอนเลี้ยงฉลองกินเหล้าแล้ว
อีสาน ม่วนซื่น ขอนแก่น
<laughs> ตรงจุดมากว่าสองท่าน
คนหลายๆครับ
คนไหนใบ้ หนูใบ้ใช่ไหม
ไอ้อันนั้นก็ดีนึ่งข้าวลูกโป่งเจ้าก็ว่าไปทั่วทีมเนาะ
หมูว่าหมูว่าแทงสัตว์ดูร้าย
สัตว์ดุร้ายข้าวเหนียวว่าไงหมู่บ้านมา
ข้าวเหนียวอ่ะสัตว์ <laughs> มา สองท่านมา
เขาทำให้ดูแล้วนะเมื่อกี้นะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
หกสิบวินาที
ตอนนี้บัวพันธุ์กำลังขึ้นมาครับผม
ทายได้เยอะที่สุดได้รับรางวัลไป
เออ
เออทีมงานของเราพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
สัญญาณมาสามสองหนึ่งไปคำแรกครับ ไม่ได้ข้ามเลยนะ
เออ
อ่ะข้ามครับ
ข้าม มันอยากอยู่ได้นี่
คำที่สองครับ
อันที่เราชอบกินแบบแซ่บ
แซ่บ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 ชอบกินอะไรครับ
บัวพันธุ์พันโส
อะไรอะไรแซ่บแซ่บ
ๆอันที่เรากินแบบแซ่บ
ตอนนี้ตอนนี้กำลัง
อ่ะอะไรแซ่บแซ่บ
อย่างสดจับอีอย่างสดจับแซ่บเขาว่า
ๆทุกวันทุกวัน
เล่นเกมอยู่ครับ
บางวันบางวัน
เดี๋ยวจังไดก็
อ่า
ร้องเพลง
อะไรอีก
ข้ามไหมข้ามไหมเอาพี่ว่าข้าม
ข้ามไหม ข้ามไหม
ใบแม่ใบ
อ่ะ
ที่เรากินแบบทุกวันบางวันเหรอ
ทุกวันบางวันเนาะ
บางวัน
ทุกวันบางวัน
ข้ามบ่ข้ามบ่ข้ามไหม ข้ามไหม
ข้ามไหมข้ามไม่ได้ข้ามนะข้ามไม่ได้
เอาไม่ได้ข้ามนะ มัน
เดี๋ยว
อ่ะ
มันสี่
พาไปเบิ่ง
ข้ามข้าม
สิบวินะข้าม
คนครับคนจะมา
คำต่อไปคำต่อไป
ข้ามข้าม
เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
คำต่อไป
ที่กินกับส้มตำ
เอออะไรอีก
เออเอา
มีมี
อ่ะมีมีคำว่าหมูมีคำว่าหมูมีคำว่าหมู
หมูหมู
คนโคตรหลาย
อะไรต่อ
หมู ที่กินกับส้มตำ
อ่ะอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก
มันเป็นจังไดมันเป็นลักษณะจังไดนะมันเป็นลักษณะ
มันเป็นยังไงมันเป็นแท่ง
กลมๆยาว
เออ
กลมๆยาวๆหมูอะไร
เออ
เอ อหมูยออ่ะต่อไปต่อไป
ได้ไปหนึ่งคำหนึ่งคะแนน
หนึ่งสอง เออวันนี้เราได้ผู้ชนะไปแล้วนะครับอ่ะ
คนเริ่มเยอะครับคนเริ่มเยอะครับ
เพื่อนบอกว่า
ขอแสดงความยินดีด้วย
เพื่อนบอกว่ากูบ่น่าให้มึงไปเลย
กำลังเข้ามาหลาย
น้องบอกว่าน้องถนัดเต้นนะครับอ่ะให้ไปเลยนะครับเป็นร่ม
โอเค
Amazing Thailand
ได้เด้อได้เด้อเอาเสียงปรบมือด้วยค่ะ
มา ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับร่วมกันครับ
เกือบไม่ได้แล้วนะตัวเองเมื่อกี้น่ะ พี่บอกว่าบอก
ตอบไม่
พื้นตอน
ลักษณะ
ได้
นี้
บอกลักษณะมันเป็น
ต้องตอบให้ได้ครับ
มีแต่ขี้ตมครับ
จังได
ต้องตอบให้ได้ครับ
คนบ่มีหม้องนั่งขี้ตมหลายหลาย
เป็นแท่งยาวๆ
ครับผม อ่ะคุณอ้อมอีกหนึ่งท่าน
โอเคได้ค่ะ
ครับผมมาถ่ายภาพทุกท่านยิ้มครับหนึ่งสองสามเย้เยี่ยม
โซนนี้ก็โซนแม่แม่ฮักพ่อฮักครับ
ขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณทั้งสี่ท่านเลยนะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแต่อย่าอย่าว่าไปนะที่อสตรนี่เราไปเก่งเยอะ
ไปเก่งเด้อ
ไปไปแบบตอบได้จริงๆนะลงได้เลยนะคะ
ตอนนี้เวทีกำลังสิแล้วกำลังสิแล้วครับ
ครับผมเอาละครับช่วงต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะมามอบโชคใหญ่ให้กับทุกท่านในรอบนี้นะครับก็คือจับรางวัลลัคกี้ดอนั่นเองนะครับแล้วก็โอกาสนี้ครับเรามีบุคคลสำคัญของเราที่จะมามอบโชคให้กับทุกท่านด้วยนะครับโอกาสนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับและเรียนเชิญบนเวทีคุณรุ่งทิพย์บุตรขุนทดครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมาเรียนเชิญบนเวทีครับ
ค่ะ เดี๋ยวปรบมือด้วยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราที่มาจับแจกรางวัลลัคกี้ดอในวันนี้นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เนื่องจากว่างานของเราเป็นมหกรรมของภาคอีสาน
ใช่
เราจะมีผู้บริการการท่องเที่ยวจากทั่วทุกจังหวัดในภาคอีสานทยอยมาเรื่อยๆท่านมอบโชคเลยครับรางวัลที่หนึ่งครับโรงแรมเดอะกินรีรีสอร์ทเขาใหญ่มูลค่าสี่พันสองร้อยบาทต่อคืนสองรางวัล
เดี๋ยวจะพาชมคนครับ
ทางนี้ด้วยค่ะ
ครับผมท่านที่หนึ่งครับขอแสดงความยินดีครับกับคุณ ปรีดาพรนาคตุลครับคุณปรีดาพรนาคตุลครับหมายเลขโทรศัพท์ลงท้ายด้วยหนึ่งแปดเก้าเจ็ด หนึ่งแปดเก้าเจ็ดครับ
และผู้โชคดีท่านต่อมานะคะขอแสดงความยินดีกับคุณภัทรพลวัชรา
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคนกำลังเข้ามาครับผม
ตระกูลวัชรากรตระกูลค่ะคุณภัทรพลวัชรากรตระกูลเบอร์โทรลงท้ายด้วยสองห้าสี่สองเบอร์โทรลงท้ายด้วยสองห้าสี่สองติดต่อรับที่จุดลงทะเบียนนะคะ
ครับผมรางวัลต่อไปครับรางวัลจากโรงแรมโมโคครับมูลค่า แปดพันห้าร้อย บาทต่อคืนหนึ่งรางวัลครับ
หนึ่งรางวัลค่ะ
หนึ่งรางวัลครับขอแสดงความยินดีซ้ำนะครับเมื่อสักครู่นี้ซ้ำกับคุณปรีดาพรนาคตุล
อ่ะได้แค่
นะครับผมจับไปครับหนึ่งรางวัลเท่านั้นสิทธิ์เดียว
สิทธิ์เดียวนะคะ หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะคะกระจายรางวัลให้กับท่านอื่นๆด้วยนะคะ
ครับผมและขอแสดงความยินดีครับกับคุณสิริรัตน์พรประพันธ์ครับ
คนกำลังมา
คุณสิริรัตน์พรประพันธ์หมายเลขโทรศัพท์ลงท้ายเก้าสองสามสาม เก้าสองสามสามครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะโรงแรมศาลาเขาใหญ่ มูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทจำนวนสองรางวัลค่ะโอ้
โอ้โหใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่
ศาลาเขาใหญ่นี่คือ วิวหลักล้านเลยนะคะ
สวยมากท่านผอ.มาจากโคราชท่านจะทราบดีว่าโรงแรมแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนนะครับมีพื้นที่ที่สวยงามและน่าสนใจครับท่านแรกครับขอแสดงความยินดีครับกับคุณ ภาวินีศรีจันทองครับ
ยามูลตานะคะเบอร์โทรลงท้ายด้วยเจ็ดสองหกแปดเบอร์โทรลงท้ายด้วยเจ็ดสองหกแปดนะคะได้รับรางวัล
ตอนนี้เวทีกำลังเสร็จครับผม
โรงแรมนะคะที่พักโรงแรมไม่มีมายา
นี่ ได้ประมาณ
พูลวิลล่ารีสอร์ท
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ใกล้สิเสร็จแล้ว
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับด้วยการนี้ครับกราบขอบพระคุณคุณรุ่งทิพย์บุตรคุณทศนะครับผู้อำนวยการประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมาด้วยนะครับขอบพระคุณท่านอย่างสูงด้วยนะครับ
เวทีใกล้เสร็จแล้วครับผม
เอาละครับช่วงนี้ครับอย่างที่บอกไปว่าอีกสักครู่เดียวอีกหนึ่งศิลปินก่อนที่จะไปพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปฟังเพลิน
อันนี้ก็เอฟซี
รอบนี้คุณอ้อ
อุ๋งอิ๋งครับผม เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งมีมีสองฝั่งครับ
ถ้ามาก
ฝั่งนี้อีกตรงนั้นเขาขายเสื้อผ้าเขาขายเสื้อผ้าอุ๋งอิ๋งครับ
ๆพี่น้องและบอกว่าเป็นโรงเรียนครูที่ของภาคอีสานด้วย
ตรงนั้นจะเป็นจุดส้นขายเสื้อผ้าอุ๋งอิ๋งครับ
ครับผม
ว้า
เอาละครับตอนนี้ศิลปินของเราพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณ
นี่คืออุปสรรค นี่คืออุปสรรคการ มานั่งเบิ่งเวทีครับผม เอาแค่นี้ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ตอนนี้ มีเพลงลิขสิทธิ์ จะเข้าแล้วครับผม